เย็ดแม่มึงจืนกูนิดนึงกูเย็ดผม คนนี้ไม่ต้องกูไอ้ที่ตบเลย ตบเลย เออ เดี๋ยวมึงอย่าเผยนะ เออ เย็ดแม่ ไอ้เจ้าปืน ไอ้เจ้าปืน ไม่ต้องร้อง หันมานี่ เย็ดแม่แบงค์ละแบงค์ละ เพลงก่อนแล้ว เอารับแล้ว ไม่ต้องรำ ไม่ต้องทำตากุลิปักกุลิปับ เพลงก่อนแล้ว เอารับแล้ว แล้วกูเพลง ลำปลื้อ ตัวได้เปียกตัวลำตัวกับมึงนิดหนึ่งแล้ว กูยิงไอ้ปีนี้เดี๋ยวค้อนกูแหละ เฮ้ย เจ้าปืน เฮ้ย เจ้าปืน มึงก็ร้องเย็ดแม่ ไอ้พวกนี้เอาปืนจริงมาแต่ไหน โอ้ นั่น เออ ปืนฉีดน้ำลูกมัน มันซื้อให้ลูกเหล็กสงกรานต์ถึงก็ปิดแต่โควิดมันระบาดก็ไม่เล่น แต่บ้านในเปียว เอาปืนฉีดน้ำ เออ จกตอนะ เออ แต่เอ้ย ถ้าว่าปืนฉีดน้ำมาหลอกให้กูกลัว กูไม่กลัวสักวันเลยบ่าว วันกู เอาปืนฉีดน้ำมาหลอกให้กูกลัว กูไม่กลัวสักวัน วันกู แต่กูแลเล่มไกล 38 38 38 ปืนลูกแก๊ป ปืนอัดลม มึงนี่เอาปืนจริงมาแต่ไหน ปืนอัดลม เออ เอามายิงรอก เอ๊ะ ปืนอัดลมอะ มาหลอกให้กูกลัวเนี่ย ปลูรบมั่งโรงมั่งเลว ไอ้กูกลัวหมดได้ไหม กูไม่กลัวสักวัน วันกู แต่กูแลเล่มไกล 357 มึงไงแต่เดี๋ยวนี้ อีตายแล้วกูอย่างเนี้ย ไอ้นี่ แม่งตั้งน้ำจากเหงื่อเลยทีนี้ เนี่ยมาลังมาแต่นั่นมากูจัดการเอง ไอ้เปียก เลือ นี่ปืนนะ แลพรือเป็นเหนียวหลาม เออ แลพรือเป็นเหนียวหลามเล่า เหนียวหลามไปเปล่า เออ เงียบเครียดกองเชียร์กูอย่างนั้น หนังไอ้หนังเดียวแต่ดิ ไอ้เท่งอย่าก้าวมวยร่วมปานนั้นเลย เรียนแม่งเปือนเตะตายโหง ไอ้ กูเล่นไอ้บูด กูทำราคาไอ้บูดเล่นได้เล่นเบี้ยกันหนังเจ้ย นี่ยังปืนแหละ มีกี่นัด สามนัด สามนัด เออ กูไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อว่าในปืนนี่มีลูกสามนัด กูไม่เชื่อ ได้ ถ้าสูไม่เชื่อเดี๋ยวกูยิงให้แล ทีนี้เชื่อแล้วยัง เย็ดแม่ ว่าในบอกนี้มีลูกจริง เย็ดแม่ มึงยิงลองหมดแล้วมึงยิงจริงไงเลย ไอ้เปียกตัวเรื่องเย็ด โอ้ นี่มึงค่อยโดนน้อย นัวเลยที่ โอ้ย จริงเลยที่ โอ้ย มา น่ะปุ้ยมาจริงเลย โอ้ย นัวนะว่าอยู่อะไรมาควักในหนังเลวนะ เออ เลยที่เคยมาน้อย
โอ้ ในขณะที่สนทนา กล่าวปาฏิ ในขณะที่สนทนากล่าวปาฏิ ขณะนี้องค์ชายได้ลัดมาใต้ดงเยอะ หญิงสองพี่สนทนามาแต่ไกล อยากเข้าไปตามดู เพราะผมนี้อยากรู้ความ
สวัสดีครับพี่ทั้งสอง สวัสดีครับพี่ทั้งสอง
สวัสดีครับ น้องมาแต่ประไหนเนี่ย
อะไรเด้อครับ
ว่าน้องมาแต่ประไหน มาแต่ประนุ มาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
พูดดังๆ หน่อยครับ ผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ประไหน มาแต่ประนุ มาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
ดังๆ สิครับ ผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ประไหน ให้ด้วยเลยฟังหูตึงยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีครับพี่คนข้างหลัง ครับ หวัดดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ ผมชื่อเท่งครับ อ๋อ ชื่อเท่งครับ